สวัสดีครับทุกท่านครับ มื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านนาดี ตำบลผักแพว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษ นำพาทุกท่านมาเบิ่งวัดบ้านนาดีครับ นี่ครับ นี่เป็นศาลาหลังเก่าครับ สมัยก่อนหน้านี้ศาลาหลังนี้ยังบ่ทันได้ปรับปรุง ยังเป็นศาลาหลังเก่าๆ สมัยพระครูหลวงปู่โสมเพิ่นเฮ็ดไว้นะครับ และนี่คือโบสถ์หลังใหม่ครับ โบสถ์หลังนี้เพิ่งจะเฮ็ดเสร็จเรียบร้อยบ่ดนครับ เป็นโบสถ์ที่สวยงามหลังหนึ่งในพื้นที่บริเวณตำบลผักแพวครับ โบสถ์หลังนี้แปลกกว่าโบสถ์หลังอื่นๆ ในบริเวณนี้ นั่นก็คือเป็นโบสถ์ที่ยกพื้นขึ้นสูงครับ นี่ครับเบิ่งตัวโบสถ์ครับ เดี๋ยวผมให้เบิ่งภาพมุมสูง และตัวโบสถ์โดยรอบ นี่ครับ นำภาพมุมสูงและก็ภาพโบสถ์โดยรอบให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ โบสถ์หลังนี้เป็นการสร้างด้วยความร่วมมือของชุมชนบ้านนาดี และชุมชนใกล้เคียงครับ ก็จะเสร็จครับ สร้างอยู่หลายปี ด้วยจิตศรัทธาของพี่น้องชาวบ้านนาดีครับ และด้านซ้ายมือที่ท่านเห็นตอนเปิดหัวคลิปนี้ครับ เป็นห้องน้ำ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่แปลกอีกแบบหนึ่งนะครับ สวยงามและแปลกตาอีกแบบหนึ่งสำหรับห้องน้ำของวัดบ้านนาดีครับ นี่เป็นภาพมุมสูงครับ นำความสวยงามและบรรยากาศของวัดบ้านนาดีมาให้ทุกท่านได้เบิ่งครับ ด้านหลังจะเป็นชุมชนบ้านนาดีครับ ประชากรของบ้านนาดีประมาณ 400 กว่าหลังคาเรือนครับ สองหมู่บ้าน นี่ครับความสวยงาม นำภาพความสวยงามมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ นี่ครับ มีถนนตัดผ่านสวยงามครับ ถนนลาดยาง ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่เข้ามาจากถนน 226 เข้ามาบ้านโนนกระบาครับ แล้วก็วิ่งตรงมาเรื่อยๆ ครับ จนถึงบ้านนาดี นี่ด้านขวาของถนน ด้านขวาของโบสถ์ครับ จะเป็นถนนคอนกรีตครับ วิ่งเข้าไปในชุมชนครับ ที่นี่บ้านนาดี ตำบลผักแพว อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ